เสิร์ฟข่าวยามเย็นของหงส์แดง by ป๋องเดอะลิเวอร์ เฮนโดเผยหงส์มาเวมบลีย์เพื่อคว้าแชมป์เท่านั้น ซิมิคาสเฉลยทำไมถึงเลือกซัดลูกโทษคนที่เจ็ด เด็กหงส์โล่งใจคล็อปป์ยันเอง ซาร่าฟานไดค์บาดเจ็บแค่เล็กน้อย สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ กลับมาพบกับเราอีกครั้งกับ channel ป๋องเดอะลิเวอร์ที่จะนำข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสิร์ฟให้กับชาวเดอะค็อปทุกคนถึงที่ ถ้าไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหวในแวดวงของหงส์แดง กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารกันได้เลยนะครับ เฮนโดเผย หงส์มาเวมบลีย์เพื่อคว้าแชมป์เท่านั้น จอร์แดน เฮนเดอร์สัน มิดฟิลด์กัปตันทีมลิเวอร์พูลได้ทำการเปิดใจให้สัมภาษณ์หลังจากที่พาทัพหงส์แดง สยบเอาชนะสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ในศึก เอฟ เอคัพรอบชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์เมื่อช่วงคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาผงาดคว้าแชมป์ เอฟ เอคัพมาครองเป็นสมัยที่ แปด ได้สำเร็จทั้งยังเป็นแชมป์ในรายการนี้ในรอบ สิบหก ปีอีกด้วยโดยจอมทัพแห่งถิ่นแอนฟิลด์ได้กล่าวว่าเราเดินทางมายังเวมบลีย์เพื่อต้องการชัยชนะและคว้าแชมป์ เอฟ เอคัพมาครองให้ได้ เราห่างหายจากการคว้าแชมป์ในรายการนี้ไปนานมากพอสมควร เราต่างก็เผชิญกับเกมที่หนักหน่วงมาทั้งฤดูกาล ดังนั้นแล้วการมายังสังเวียนแข้งอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ จึงมีความหมายกับพวกเรามากเพียงใด การคว้าแชมป์ครั้งนี้เพื่อเป็นการตอบแทนแฟนบอลที่คอย support เรามาโดยตลอด รวมไปถึงบุคลากรทุกคนในที่สโมสรด้วย มันเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเรา เราไม่ได้เล่นรอบชิงชนะเลิศนี้มาสักพักแล้ว ดังนั้นแล้วการคว้าชัยชนะและเอาแชมป์มาได้ มันจึงเป็นเรื่องที่พิเศษเกินคำบรรยาย มันยาก เรารู้ว่ามันจะเป็นแบบนั้น เรามีโปรแกรมการแข่งขันถี่ยิบมากมาย เราเตะติดต่อกันหลายเกม โดยมีเวลาพักอันน้อยนิด มันเป็นเรื่องใหญ่ เมื่อทางซาร่าบาดเจ็บจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไป และรวมไปถึงฟาบินโยที่บาดเจ็บไปก่อนหน้านี้ด้วย แต่นั่นคือทุกสิ่งที่เกี่ยวกับเรา ทั้งทัศนคติและความคิดที่จะก้าวต่อไป และทำให้มันเข้าที่เข้าทาง เมื่อมันยาก ดังนั้นการชนะในช่วงการดวลจุดโทษ จึงเป็นเรื่องที่สุดมหัศจรรย์น่าเหลือเชื่อ เครดิตทั้งหมดต้องยกให้กับพวกเราทุกคน มันเป็นจุดเล็กๆ น้อยๆที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรอบชิงชนะเลิศ อย่างที่เรารู้ในสองเกมหลังสุด เราแค่ต้องทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำ เราต้องทำงานหนักเพื่อกันและกัน และเล่นกับผู้เล่นที่เรามีพรสวรรค์บางอย่างที่เรามีในห้องแต่งตัว และบุคลิกที่น่าเหลือเชื่อ คุณรวมมันเข้าด้วยกัน และก็คว้าถ้วยแชมป์ได้จริงๆพวกเราคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้มาแล้วสองรายการ แต่งานของเรามันยังไม่จบ ยังมีโปรแกรมเกมใหญ่ที่รอเราอยู่ข้างหน้า เราแค่ต้องเดินหน้าต่อไปจนจบ และดูว่าเราจะได้อะไรบ้าง เราต้องฟื้นฟูสภาพร่างกายให้พร้อมโดยเร็วที่สุด ยังมีเกมใหญ่อีกนัดในวันอังคารที่จะพบกับเซาท์แฮมป์ตัน เราต้องพร้อมสำหรับสิ่งนั้น จากนั้นเราก็เล่นในถิ่นแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมป์ตันในเกมพรีเมียร์ลีกนัดปิดฤดูกาล และก็นัดชิงแชมเปี้ยนลีกที่พบกับเรอัลมาดริดที่สตาดเดอฟรองซ์และหวังว่าเราจะสามารถเอาชนะได้ทั้งสามเกมนั้นเพื่อปิดฉากฤดูกาลได้อย่างสวยงาม ซิมิคาสเฉลยทำไมถึงเลือกซัดลูกโทษคนที่เจ็ดคอสตาส ซิมิคาสแบ็กซ้ายตัวสำรองของลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าเขาขอเป็นคนยิงจุดโทษลูกที่เจ็ดเพราะเป็นเรื่องโชคลางความเชื่อส่วนตัวหลังพาพลพรรคเครื่องจักรสีแดงย้ำแค้นดวลจุดโทษเอาชนะสิงโตน้ำเงินครามเชลซีไปได้ด้วยสกอร์หกประตูต่อห้าคว้าแชมป์ เอฟ เอคัพมาครองได้ในที่สุด ฟูลแบ็กทีมชาติกรีซถูกเปลี่ยนตัวลงมาแทนที่แอนดรูโรเบิร์ตสันในช่วงต่อเวลาพิเศษครึ่งหลังและรับบทเป็นเพชฌฆาตสังหารประตูปิดท้ายพายอดทีมจากลุ่มแม่น้ำเมอร์ซี่ไซด์ก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์ เอฟ เอคัพมาประดับตู้โชว์รางวัลของสโมสรได้สำเร็จและเป็นการคว้าแชมป์ใบที่สองของหงส์แดงในฤดูกาลนี้อีกด้วย โดยหลังจบเกมดาวเตะจอห์นทาเลนได้กล่าวเอาไว้ว่าคุณเองก็เห็นแล้วว่าพวกเราพยายามทำทุกๆอย่างกันแล้วในเกมตลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีและผมเองก็อยากที่จะแสดงความยินดีกับเพื่อนร่วมทีมของผมทุกๆคนแน่นอนเราจะฉลองกันแบบสุดเหวี่ยงแต่พรุ่งนี้เป็นวันถัดไปเราต้องกลับมาโฟกัสกันที่เกมต่อไปกันแล้วเรายังมีงานอีกมากที่ต้องทำเรามีเกมในพรีเมียร์ลีกและเรามีนัดชิงชนะเลิศที่ยิ่งใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งกำลังรอพวกเราอยู่ มันพิเศษมากสำหรับผมจริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่น่าเหลือเชื่อผู้จัดการทีมถามผมว่าผมต้องการยิงจุดโทษในลำดับที่เท่าไหร่และผมก็ตอบเขาไปว่าผมต้องการยิงคนที่เจ็ดครับบอสแล้วผู้จัดการทีมถามผมกลับมาว่าทำไมถึงเลือกตำแหน่งนี้ผมก็บอกไปว่าผมต้องการหมายเลขเจ็ดและหมายเลขเจ็ดมันเปรียบเสมือนเลขนำโชคแก่ผมและให้โอกาสผมได้ชัยชนะมาผมคิดเอาไว้แล้วว่าผมจะยิงไปทางด้านขวาของผู้รักษาประตูและผมก็ยิงไปผมมีความสุขมากที่มันเข้าประตูและเป็นประตูชัยของทีมสำหรับเกมนี้แน่นอนเป้าหมายของเราก็คือเราต้องการเป็นแชมป์และนั่นก็เป็นเป้าหมายของเราทุกๆคนในทีมกันอยู่แล้วนับตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลนี้และหวังว่าท้ายที่สุดเราจะสามารถเก็บแชมป์ได้เพิ่มอีกนะ เราต้องการอยากที่จะเฉลิมฉลองกับเพื่อนๆทุกคนในตอนนี้แต่ในใจของเรายังมีเกมที่กำลังจะมาถึงเราต้องโฟกัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปที่นั่นหากเราต้องการบรรลุเป้าหมายของเราอีกครั้งไม่ไม่ไม่ผมไม่ใช่กรีดที่เป็นสเกลเซอร์แต่ผมเป็นสเกลเซอร์ที่เป็นกรีดต่างหากล่ะซิมิกากล่าวติดตลกขบขันเป็นการปิดท้าย เด็กหงโล่งใจคล็อปยันเองซาร่าฟานไดบาดเจ็บแค่เล็กน้อยข่าวนี้น่าจะทำให้กองเชียร์เด็กหงทุกหมู่เหล่ารู้สึกโล่งอกหายใจกันสะดวกขึ้นหลังจากที่เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซืออัจฉริยะของลิเวอร์พูลได้ออกมาคอนเฟิร์มว่าสองผู้เล่นคนสำคัญของทีมอย่างเวอร์กิล ฟานไดจ์และโมฮาเหม็ด ซาลาห์ได้รับอาการบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นไม่ได้หนักหนาสาหัสอย่างที่หลายฝ่ายวิตกกังวลแต่อย่างใดหลังจากที่ทั้งคู่ถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในเกม เอฟ เอคัพรอบชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์ซึ่งเป็นทางหงแดงที่เป็นฝ่ายกำราบเอาชนะสิงโตน้ำเงินครามเชลซีในช่วงการดวลลูกจุดโทษตัดสินไปด้วยสกอร์ หกประตูต่อห้า คว้าแชมป์ไปครองอย่างยิ่งใหญ่โดยทางเทรนเนอร์ชาวเยอรมันได้ให้เหตุผลว่าที่ต้องเปลี่ยนตัวสองดาวเตะตัวความหวังออกจากสนามนั้นเพื่อเป็นการป้องกันและเซฟตัวนักเตะเท่านั้น พวกเราต้องรีบเปลี่ยนโมซาลาห์ออกมาก่อน ซึ่งเราเห็นท่าไม่ดี มันเป็นการตัดสินใจของผมเอง เป็นการระมัดระวังเอาไว้ก่อน โมบอกกับผมว่าเขารู้สึกบางอย่าง เขายังเล่นต่อไปได้ แต่ผมบอกว่าไม่ เกมฟุตบอลไม่ได้มีนักกายภาพที่สมบูรณ์แบบ มันหมายถึงว่านานๆครั้งที่มันจะดีขึ้นระหว่างเกม จากนั้นฟานไดค์มายืนข้างผมและพูดว่าผมรู้สึกมีอาการบางอย่าง แต่คิดว่ายังเล่นไหว พวกเราตัดสินใจร่วมกัน ดังนั้นเขาเล่นต่อ แต่ชัดเจนว่าเมื่อเราเอาชนะใน เก้าสิบ นาทีไม่ได้ เขาจึงต้องถูกถอดออกมา แน่นอน หลังจบเกมผมได้คุยกับทั้งคู่แล้ว ทั้งสองโอเคจริงๆ ที่เรารู้ทั้งหมดในตอนนี้คือไม่ใช่เรื่องใหญ่ พวกเราผ่านไปได้จริงๆ แต่เกมต่อไปในวันอังคารนี้ในการไปเยือนเซาท์แฮมป์ตัน และชัดเจนว่านั่นเร็วเกินไปจริงๆ ไม่ ผมคิดว่าพวกเขาไม่เป็นอะไร แต่ไม่นะ บางทีพวกเรามีการฝึกซ้อมในวันพรุ่งนี้เช้า จากนั้นถ้าพวกเขาบอกกับผมว่าผมสบายดี หายห่วง ผมจะประหลาดใจ แต่ผมจะพิจารณา และจากนั้นเราต้องดำเนินไปจากจุดนั้นเราจะได้ทราบกัน ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารของหงแดงทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง สวัสดีครับ